เอาครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับพานเลาะของเฮานะครับเนาะพี่น้องเนาะหนุ่มไผ่แล้วก็บ้ามี YouTube ช่องอีสานบ้านของเองพี่น้องผมมาเฮ็ดอีหยังกันนี่พี่น้องเฮาสิหาถึงขี้ไก่เดียนถึงปลาไหลพานเลาะบอกว่าอยากก้นปลาไหลว่าซั่นแต่ว่าได้ขี้ไก่เดียนก็เอาเพิ่นว่า <laughs> ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีที่เด็ดพี่น้องผมอันใดดีอันใดดังอันใดเด็ดช่องเฮาจัดให้พี่น้องผมพานเลาะบอกว่ามาว่าซั่นเดี๋ยวสิพาเบิ่งที่เด็ด หนุ่มไผ่บอกว่าแถวนี้ มีแน่นอนปลาไหลว่าซั่นมางงางงางอยู่คุณพี่น้อง พี่กายบ้ามีมาก้นกับ ไอ้นี่ก็ได้อยู่หน้าสาวสามสิบตัวอยู่ผมก็น่าสิพ่อใส่อยู่ดอกปลาไหล
สีก็เดือนไปใส่ปลาดุก
บ่
ใส่ปลาดุกกลางคืนแต่กลางเว้นเดี๋ยวปลาไหลก็พวกปลาหน่อยไปเสียบไว้
อ
ก็นี่เป็นปลาคือ
ม
ปลาไหลหน่อยสีก็เดือนนี่
ได้ทั้งขี้ไก่เดียนได้ทั้งปลาไหลว่าซั่นผ่านเลาะว่าอยู่นี่
โอ้กี่เดือนหลาย แต่อยู่มี น้องเข้ามาสี่บอกมองให้
ครับ
ก็จะไปงุ่มเศร้าอยู่โดนเติบ
ครับ กับหนุ่มไผ่เนาะพี่น้องเนาะจกหาหยังเย็นนี่ หาหูปลาไหล หาหูคันบ่มีเหล็กแท่งก็คือเก่าหั่นตัว อู้น้ำหนุ่มไผ่นั่นไหม อืม
จกนี่มันก้นได้บ่ล่ะ ปลาไหลนี่ก้นทันมันบ่
ท่านคือเก่าหั่นแหล้วคัน ไอ้นี่ คันดูกล ได้หลายบันไดล่ะครับเย็นนี่
บ่ทันพ่อเบ็ดดอกห้องก็พ่อมองมัน
เบ็ดจักหลังครับ
เบ็ดประมาณเกือบสองร้อย
เบ็ดเกือบสองร้อยบ่ทันพ่อพี่น้องคันซ้ำนี่ บ่ทันพ่อเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเราเบิ่งกัน ว่าสิมีปลาไหลได้จักโตสองโตว่า อืม
ปลาไหลหน่อยก็เอา ใส่เบ็ดปลาคอ
โอ้ยนั่นแหละครับดีกว่าหมู่ หนุ่มไผ่น้ำหูพี่น้อง
นี่ปลาไหลหน่อย
น้ำมันก็มาสีทันมันก็สิลงเลือกไปเรื่อยตัว
นี่ปลาไหลหน่อย
นี่ครับรุ่นรุ่นนี้ละผ่านเลาะหลายนี่นี่พี่น้อง
นี่แหละเอาไปใส่เบ็ดปลาคอกลางเว้น
อืมเดี๋ยวไปไปน้ำพี่น้องจัดการเลยเฮากันบ่ได้ส่งน้ำก็คือไปน้ำเนาะครับเนาะบริเวณนี้เฮาสิกล เนี่ยบริเวณนี้พี่น้องเฮาสิกล อ้อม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 ไปทางนุ่มไผ่พุ่นล่ะพี่น้องไปสุดหันมานี่พี่น้อง มาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องผมอืม
กลางเว้นก็กินกลางคืนก็กินปลาไหลหน่อยให้มันมีตัวปลาคอใหญ่
ครับ
พอโลว่าหั่นล่ะ
ครับ จัด
นี่แหละแต่ว่าเฮารถยนต์เข้ามามันเป็นสีเข่งเร่งนะเลยว่าจะมีหมู่อยู่นำ
อืม
คันมอไซค์มันเป็นหยัง อย่างเขาจะห้ามาลักของมาหยังหยังสินะ
อืมผ่านเลาะยาน มันวางสันจังซี่
มันมันเป็นคำบอกของคน
อืม
โอ้ปากต่อปากที่ เข้าไปหาปลานี่มันเจอกับพวกยิจฉาโตยิจฉามันก็มี
อืม
ไปลักของลักหยังเขาซั่น
อืม
เอาคนเจ้าเห็นปานนี่คือบ่มาจับข่อย
อืม อืมแม่นครับ
ข่อยเอาเจ้าเข้าคุกติว่าซั่น
อืม
เจ้าน่ะซึมว่า
อ๋อ
อืมยิจฉานะ ตัวอิจฉามันหลาย วิชาเฮาบ่อึด แต่ว่า
อืม
คนมัน คนที่บ่เป็นน่ะนะ มัน
อืม
แบบว่ามัน ว่าให้จังซี่นะ
หวยถ้าสมดับแล้วเนาะป่า
จับเดี๋ยวได้เรือมาปานนี้ <laughs> ปลาดุกหลายเด้โอ้ยไปไปสู้มันจักเสือเด้ปลาดุกต้องมาลาดซาดใดละบุนี่ คิดว่ามันกินเงี้ยปลาเข็งตะสมเนาะบู๊บักใหญ่นึงเจ็ดขีดโตปลาดุกหน้าเฮานี่
อืม
แล้วมันฮ้อนเอาของสี่นี่เอาขี้เดือนไปลงมึงตายวะ
ตัวใหญ่อยู่ดิตัวนี้
อืม มีมี
ไงละคน
อืม
นี่ก็เพื่อเดือน นี่นะคนกัน
อืม
ว้าย อิหยังล่ะงู งูอิหยังงูเกี่ยว
ยัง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 โอ้
งูขี้เตีย งูกินขี้เดียน
อืม
ผมบอกคนนี่คือผมฟันคนละ
มองจะจืดมันก็สิไปร่วมอยู่มองจะจืดบ่เนาะปลาไหล
พูดแล้วอยู่พุ่นแล้วขอนอยู่พุ่นแล้ว
อืม
ขี้เดียนมันอยู่สูงนี่จังน้อยจังซี่นะเพราะว่าปลาไหลมันสิขึ้นมาหากินขี้เดียนขี้เดียนมันก็ต้องลบคือกัน
แม่น
โอ้ยพอมองขี้เดือนแล้ววาน
อืม
ดีคักมองนี่
ท่านบอกว่าชุ่มนั้น บ่จักซื่อๆบ่บอกคนซื่อๆมากวนมา
พวกเด้ พวกคนยีปลาไหลนั่นบ่
กวนกี่เดือนเนี่ย
โอ้
ไม่เคยมีเลย
ขี้เดือนใส่นี่แล้วพอดีทำเป็น ตัวละพันเลย
อืม สองหนุ่มพี่น้อง เดี๋ยวเห็นปลาไหลซะก่อนที่เด็ดซะก่อนเดี๋ยวเอาจังไทย ให้พี่น้องเบิ่งมวลๆ คือบ่ก้นยาวๆไปยังทุบๆหาเดี๋ยวนี้
คนกี่เดือนเลย
ก้นฉีกเดือนดิไปก้นซาวไปมันบ่ได้ฟงขึ้นมาขึ้น <laughs> เย็นดิ หาไว้แล้วมันถมมันไปเรื่อยดิ มันก็โดดกินคือกบ
อืม
มันถมมันไปเรื่อยก้นไปเนี่ยถมไปเรื่อย ต้องไงหาสี่อะไรจังเลย
อุ้ยพี่น้องผมอันนี้เขาเอิ้นต้นอีหยังพี่น้อง
เตา
ฮะ ต้นตาว เอามันมีหน่วยสุกแบบนี้เป็นตะหวานเถอะ
มันเป็นตะเบือเหลียวเดียวนี่
กินได้กินได้
กินได้ยินวะ มันแต่น เจ้าบ่เห็นเอาไปกินอยู่ซั่นดอกมันบ่เสียบบ่
ว้าย มา
กินคือ
นี่ปลาไหล
หยอดมันไปแกงเพื่อนนี่
อืม
คือบักเผาอันนี้ล่ะ
คือบักพร้าวนี่ติ หน่วยมันสิฝาดบ่คือแนวนี้
เขาไปเฮ็ดอิหยังก่อนลูก ลูกคิดลูกคิดให้หยังนี่ล่ะ
โอ้นี่บ่เย็นนี่
เอาอันนี้บ่เฮ็ดลูกศิษย์เอง
โอ้
มักตาว กินสรุปว่ากินได้ว่าซั่นพี่น้อง
กินได้
นี่เป็นพืชตระกูลอินทผลัมนี่
จึกเลียวไว้
แม่น มันกว้างกันไปอย่างคือกันเลย
เอ้ามันคือคือมีแต่เก่าบ่มีเด้ในดอนปู่ตาเฮา
เออ
ไล่ก็เด้อ
มีแต่ใดเราเห็นแต่เป็นเด็กน้อยเราบ่จักว่าต้นหยัง เราก็นึกว่ามันปลูกไว้ปล่อยมันขึ้นประดับซื่อๆบ่จักว่ามันกินได้
จะกินแกวนก้นไปให้เขาขายให้เขาอยู่
อืม
ไหล ไหลไหลไหล
อืมอืมหยังนุ่มไผ เอ้าพี่น้อง
ขี้เข็บใหญ่อยู่
อืมดองดองดองน้องไผ่บอกต้องดอง
อืม
เอาไปกินก็แซ่บมันตีเงี้ยมันดี
เคยจีอยู่
เฮ้ยกินแล้ว
ใส่โยนโยนมาพี่นะ
ให้ดีดีทำนี้ดีพอดี
สิบ่ถือจักตัวบ่คนลงไปนี่ก็สิพ้อจักตัวอยู่ดอก
ยัง
คันซุ่มปลานี่ปลาไหลล่ะเนาะแต่ว่ามันอยู่เลิกกว่านี้
นี่มันเป็นคนเห็นบ่เก็บบ่เนี่ย
อืมเดี๋ยวเราเก็บเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเอา
อืม อืม
มันตัวขาดครับตัวขาดมันค่อยเอานี่ว่าตัวหอยมันแรงมันเน่า
บ่ดิน
หนุ่มไผ่บอกก้นปลาไหลดีกว่าว่าซั่นพี่น้องใส่มีดแหลมก้นปลาไหล มันมาสิเห็นตัวมัน
มันทันได้ก่อนบ่ทันได้ก่อน
ไปหาเหล็กน่ะหน้าไผ่มา
มันแทงถึงอยู่บ่ มันบ่เป็นตม
หืม
บ่มันเป็นขี้ดินทรายทางลง
เป็นขี้ดินทรายมันแทงบ่ได้เด้
มา
มันตมมันก็ตมลงไปเดึกเติมนึง ทางล่างมันเป็น
ข้างล่างมันเป็นดินเหนียว
ดินนี่ ดินนี่สิแม่ จากนั้นก็เป็นทรายแล้วนี่
อืม
สุดแล้วนี่ จำนี่ละ
มันฮอดทรายมันบ่ค่อยไปดอก แม่นบ่
ทรายละ
แม่นมันอยู่นำดินเหนียวขี้ตมมัน
จะอยู่น้ำนายไก่ก้นน้ำนาย
ตำรถเป็นเยี่ยมบักสู
น้องไผ่ใหญ่ใหญ่พี่น้องผม ใหญ่ใหญ่ไว้ใหญ่ใหญ่เอา อืม ตามหลักเหล็กแท่งกับบ่เหลือกนี่ แม่นบ่ไผ่
บ่แล้ว
อืม เดี๋ยวสิพยายามทาให้เห็นปลาไหลจักตัวก่อนพี่น้องจังสีเศร้าเดี๋ยวถือบักจกพาดเลาะก่อน เพราะว่า ตั้งใจสิไม่เห็นแต่ขี้ไก่เดียนก็บ่เป็นซ่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ดึกขึ้นมา
นี่วะ
เขาเอิ้นหางอิหยังขาวเป็นตาแสบแท้
กินได้กินได้
หางอิหยัง
หักบอล
แม่นบ่ล่ะ
กินบ่ซุแนว
นี่เขาว่านั่งบ้านเจ้าก็จัก
ดึงลงไปไอ้ ดึกมาลงไปนี่ล่ะนี่ ดอกนี่บ่พลาด
คือบ่มี
มี จีนมันบ่มี
โอ้ยหุ่นหูขี้เข็บเห็นแต่หางหุ่นบักใหญ่เลย
อุ้ยเอาขึ้นมาเนี่ยไอ้เอาขึ้นมาเนี่ยปิดคลิปได้ปิดคลิปได้เอาขึ้นมาเนี่ย
อหย่างขี้เทียบ
เอามันขึ้นมา เดี๋ยวไปดองเรา
เออ
อยู่บ่พี่น้อง
คนเดียว
เออ
เกี่ยวอยู่เกี่ยววิธีใด
หืม
เกี่ยววิธีใดเฮ้ย
จับ
เออ
หาเฮ็ดเด้อ
มีจับหัวมันเด้อกัด
เชี่ยวมา
มันกัดดิมันบ่ได้ตอดหางนี่
จับหัวรถกัน
ให้ที่นี่แหละ
นี่พี่น้องผมเอา เห็นขี้เข็บได้เอาไปดองเราแล้วพี่น้องได้เอาไปดองเราแล้วพาดรอบอกว่าไปดองเรา
เอามีดมานี่เอามีดมานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัดหัวบ่
บ่
ตัดหัวบ่พี่น้อง โอ้เราสิจับพี่น้องพาดเลาะสิชั่ว
เออเออ
วิธีจับขี้เข็บ หืม หืม
เอาใหม่อีกอันนึงนี่นี่
หืม อืม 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 อืม
เดี๋ยวมันกัดใหม่
อืม อืม ขอบคุณครับพี่น้องผมสวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับ อืม พอได้ว่าโอ้ตัดเขียวแม่นบ่ครับ
แม่น
อืมตัดหัวรวดผมว่านี่จังไดก็ได้ตัดเขียวหรอ เอาไปจี้ บ่เป็นสัตว์สงวนตัวเอา
เอาตัดหัวก็ได้เอ้า
เออ ตัดหัวพี่น้องผมมันหางกัดได้อยู่บ่หาง
บ่ มันกัดอยู่หัวเหรอ
อืมไปแล้ว หัวไปแล้ว แหมได้แล้วพี่น้องไป ขอบคุณทุกเลยทุกซับทุกการติดการตามแล้วพี่น้องผม น้องไผ่บอกว่าของดี นี่ อืม